ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในด่านเอิม คาร์ดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละคาร์ดไลท์ที่มีหลายแบบเออเนาะ แล้ววันนี้ไม่มีมุมตลกเลยอะ เอาละนะครับ เราจะมา เราไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว ใช่ นั่นไงรถไอ้รถไอ้รถคันนั้นนี่นะคะ เจอคันเลื่อน คันเลื่อนแล้วก็ขับลงไปดิ เฮ้ยไปได้ วันนี้เราเป็นหัวหยองใส่หน้าแว่นนะครับ ยังไงตลกไหมแล้วก็ดัดแปลงตัวมือให้หน่อยเป็นตัวมือใหม่นะครับ ดัดแปลงให้ตัวมือเป็นแบบใหม่นะ แล้วก็จะมีวิธีการทำยังไง ให้คลัตช์ไหลไปได้ก็ง่ายๆไม่ต้องถามก็รู้แล้ว ถ้าใครยังไม่รู้ก็บอกกันมาได้ก็คือการที่เราจะต้องกดกดปุ่มสีแดงนั่นเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็กดปุ่มซ้ายขวานะครับ ถ้าถ้ากดปุ่มเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ กดปุ่มล่างอ่ะก็จะเป็น ปุ่มที่ทำ จะเป็นปุ่มแบบอะไรสักอย่าง มันก็จะเป็นปุ่มเพิ่มพลัง อันนั้นก็จะเป็นปุ่มถอยหลัง ปะพูดถูกว่า พูดถูกหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้อ่ะ อ่ะมามาเล่นกันกดปุ่มสี เขียวนะครับเหยียบไม่ได้เพราะผมเคยลองเหยียบแล้วชอบเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลย ขาวจังเลย เอ้า นี่ เจอเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเนี่ยกดปุ่มสีเขียวนะครับก็จะเด้งเป็นสีเขียว นี่นะครับจะมีตัวลอยวงนะครับ โอเคไม่ใช่ stage นี้ไม่ใช่ stage นี้ โนอันนี้ก็บอใช่ เอาล่ะนี่ใช่แหละ เอาเกม เฮ้ย เราต้องมาเลิกถึงชานเลย เอาล่ะเราจะมาเริ่มถึงชานกันนะครับเอาล่ะเราจะต้องเข้าไอโอ้โหแตงโมลูกโป่ง ป้าโถ เฮ้ยใครจะไปอยากกินเนี่ย มันกินไม่ได้เลยเฮ้ย เฮ้ย เข้าไปทีหนึ่งแล้วแว่นหลุดแน่เลยว่าแน่ เฮ้ยนี่มันมันมีอะไรอ่ะมันเป็นปืนปืนเหรอเอามันเป็น Breaking Roblox New เหรอคืออะไรอ่ะมันก็เก่าแล้วนี่นาด่านเนี้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเล่นแรงนะครับพอกดปุ่มนี้นะครับ เพิ่มความเร็ว เฮ้ยไอ้นี่มันตัวอะไรนี่เฮ้ยมันตัวอะไรนี่ เฮ้ยมันตัวอะไรนี้ ตัวอะไรขับอย่างช้าเลยโอ้นี่มัน Angry Bird นี่นาเอ้ย Angry Bird ทำไมหน้าตาแบบนี้มัน จริงๆมันต้องมีแค่หัวไม่ใช่เหรอ เอา bug ไม่เป็นไรเราขับต่อได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย ถ้าเผลอไปกด คลิปนี้ซวยกันทั้งประเทศเลย เฮ้ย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  bug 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 ท่านผู้ชมบ้าเย้เย้ bug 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 oh my god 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 bug แล้วครับท่านผู้ชมอ้ายา bug โอ้ยเปลี่ยน ไอ ดี ใหม่อย่างดีก็เยอะเลย ไอ ดี นี้ อันนี้มันขับอยู่ไหมเนี่ยถ้าไม่ขับเดี๋ยวเปิดใหม่ไปเลย ใส่ไปเลย นี่นะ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 นี่แน่โมโหแล้ว ไม่ไหวแล้วโอ้ยขับเข้าไปก็ช้าช้า เย้ย เย้ยเป็นบั๊กทุกตอนเลยหายได้ทั้งคลิปเลยจะเป็นขยายขยายคลิปเลยเฮ้ยมาดู เย้ยไม่ไหวแล้ว ใจแล้วมันไม่ไหวแล้วพูดไม่ได้ก็พูดไม่ได้ก็พูดไม่ได้ก็พูดพูดพูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดเลยเฮ้ย เฮ้ย พระเจ้าเอ้ย เอ้ย ทำไม ทำไมได้ทำอย่างนี้ ทำไมแฮกเกอร์ถึงต้องทรยศ Roblox ได้สักขนาดนี้ ทำเป็นเหรอ มันเป็นแฮกเกอร์ระดับโลกนะเรซูเม่เรซูเม่ เรซูเม่ ก็เมื่อตะกี้บอก เมื่อตะกี้มันบั๊กรู้หรือเปล่า เมื่อตะกี้มันบั๊กเฉยๆนะครับท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิด นะครับนี่มันความจำเป็น ที่ไม่ใช่ความจำเป็นที่อยากจะทำ เฮ้ย บ้า เอาอะไรนะครับ อ่ะเลือกตัวนี้ก็ได้เลือกตัวนี้ก็ได้ อ่ะไม่เคยลองโอ้ไอ้ไอ้นี่มันรถสิโอ้ยนี่มันรถตัวอะไรนี่ เฮ้ยเฮ้ยนี่แปลกนะเนี่ยเฮ้ยอันนี้แปลกนะนี่ เฮ้ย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 อย่านะอย่านะเฮ้ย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 ไอ้มันสูงเรดิโอเลยเฮ้ยผมชอบมันตัวนะเฮ้ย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 ไม่ได้ชอบแล้วอย่า ไม่พระเจ้า ไป น่าจะไม่รอดนะไม่ perfect เออ reset ใหม่ก็ได้ เฮ้ยไม่เป็นไรใช่ไหม เออไม่เป็นไรคอยยังเชื่อโหตายท่าอะไรนี่นี่มันตายท่าอะไรนี่ ตายท่าไม่มีไม่มีแว่นไม่มีทรงผมแล้วนะเออตายท่าทุเรศมากเลย โอ้อันนี้คืออะไรเนี่ยนะครับอันนี้เป็น อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นโกดังแต่ไม่ใช่นะครับมันเป็น มันเป็นเออมันเป็นเออมันก็โกดังนี่เฮ้ยมันก็โกดังคาร์ดนี่ อันนี้ ฉันพูดดูหรือเปล่า ขับ ขับช้าๆเลย จะตกแล้วจะหล่นแล้วจะตายแล้วตายแน่ๆตายแน่ๆตายแน่ๆโอ้ยเฮ้ยโอเคใครยังชั่วรอดรอด เรารอดแล้ว เราคือชัยชนะเราคือแสงจันทร์แห่งชัยชนะ เรารอดแล้ว นี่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  เรียบร้อย รอด ดื่มน้ำสักหน่อย เฮ้อ รอดแล้วฉันรอดแล้ว เย้ รอดที่ไหนนู่น นู่นฐานทัพมันอยู่ตรงนู้นนู่น เออฉันว่านะต้อง reset ใหม่เลย อย่าหวังว่าจะ bug นะ เฮ้ยสมกองจะตายแบบนั้นแล้วหัวยังออกมา เอ้าแล้วมันยุติธรรมอะไรไหม ไม่มี เอาล่ะนะครับ แล้วเราจะมาลองดูกัน เฮ้ย นี่มันมีเครื่องจักรไอ้แตงโมลูกโป่งด้วยเหรอ ไง งง เอาล่ะ Portal to the Stair Simulator ยังไม่รู้ ถ้าไม่รู้ว่าจะตายยังอ่ะ เอาละครับท่านผู้ชม โอ้ยอะไรยักยักนะนะโอ้ย อะไรเนี่ยไอ้รางยักยักดุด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 มาจากไหนเนี่ย หาต้อง อ๋อ ผมรู้ต้นทางแล้ว อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะหยิกหยิกยักยักแค่ไหน ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะหยิกหยิก เอาเฮ้ย เอา เอาเกม เอา แล้วก็ spawn ไม่ได้อีก เกม เอาล่ะ แค่นี้ก็ทำได้แล้ว ถือว่าการขึ้นอาจจะยากหน่อยๆนะครับ เพราะมันกลับหัว เป็นไง เกม โอ้เกม โอ้ เกม โอ้มันสวนกับไอ้ตรงนี้เลยนะ แล้วก็จะขึ้นมาข้างบนสินะ แล้วมันไม่ค่อยมีรถจราจรกันเท่าไหร่เลยเฮ้อ เสียใจอ่ะ <laughs> จึ๊บ จึ๊บโอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ขวาซ้ายโอ้ยมันเล่นซิกแซกเลยอ่ะ โอ้เล่นซิกแซกเลยว้าวสุดยอด มันเล่นขับซิกแซกแล้วติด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 ดึงดึงแดดีแดดีแดแดดี สิบปีต่อมาก็จะถึงเลยแหละคราวนี้โอ้ย เย้ย เย้ยนายทำไมถึงได้ขับช้าสักขนาดนี้ฉันจะเพิ่มความเร็วนายนะไม่ใหญ่นะครับถ้าเธอเดินทางเอ้ยไม่รู้ว่ามันเพิ่มยังไง เอาละอ๋อต้องกดตรงนี้กดปุ่มนี้โอ้ยกดปุ่มยากยากเฮ้ย กดปุ่มยากเย็นขนาดนี้เย้ยเย้ยเย้ย no ไม่นะ ไม่นะ ไม่ เอ้ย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 ไปแล้วสูงสุดกว่าพระเจ้าซะอีกโอ้ย นี่มันจะออกไปนอกโลกแล้วดิเอ้ยอย่านะไม่ ได้ครับไปหล่นลงไปตายก่อนเลยกว่าโอ้ ไม่มีเวลาแล้วเราจะกลายเป็นระเบิดนิวเคลียร์แน่ เตรียมพร้อมนะ ถ้าเราตกลงไปแล้วก็สามสองหนึ่งปั๊บ จบโอ้ ติดแบบเลยเรา ติดแบบเออ ตายตายท่าอะไรนี่ดูตายท่า เอ้าหัวก็หล่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้าใครไม่เลยเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ไลค์สาระใช่ เริ่มกดแบกกดแบก กดแบก